สวัสดีค่ะ พบกับปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบ วันนี้นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ลงพื้นที่ชุมชนเก้าเส้งอำเภอเมืองสงขลา เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมง กับท้องทะเลที่สร้างรายได้หล่อเลี้ยงชุมชนในทุกๆฤดูกาลค่ะ
ทะเลที่เรามองเห็นอยู่นี้ ที่นั่นคือชุมชนเก้าเส้ง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา หนึ่งในชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก แหที่ถูกชาวเลหยิบขึ้นมาในวันนี้ ได้กลายเป็นเครื่องมือที่มีค่า ที่จะทำให้เขาได้พบเจอกับปลาตัวเล็กๆ ในบริเวณริมชายหาด ซึ่งเป็นความสุขง่ายๆในวันธรรมดาบนชายหาดแห่งนี้ค่ะ
ธรรมชาติมัน ก็ปกติ ใครๆก็สัมผัสมาได้ นะธรรมชาติ
อืม มีความสุขไหมคะกับการทำอาชีพประมงเนี่ย
ก็สนุก
สนุก
สนุก
นี่ทำมานานแล้วเหรอคะ
ก็20 ปีแล้ว
อืม
เกือบแล้ว
ใช้ชีวิตอยู่กับ
ใช้ชีวิตอยู่กับประมงประมาณ20 ปีแล้ว
ขับเองไปคนเดียวหรือว่ายังไง
ไปคนเดียวบางครั้งก็ไปคนเดียวบางครั้งก็มีเพื่อนไปด้วย
ไม่เชื่อเลยค่ะว่า ทรัพยากรอันมหาศาลใต้ท้องทะเลนี้ คือสิ่งสำคัญในการสร้างความผูกพันกับการใช้ชีวิตบนเรือ เส้นเชือกที่คอยผูกของเรือแต่ละลำ สีสันที่แตกต่าง สลับเรียงร้อย นอกจากจะสร้างความสัมพันธ์ของชาวเลในชุมชนแห่งนี้แล้ว ยังทำให้เขารักและหวงแหนทรัพยากรในท้องทะเลอีกด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยคือตอนนี้คือขาดแคลนเรื่องทรัพยากร
อืม
แล้วในเมื่อขาดแคลนทรัพยากรเนี่ยคือ ชาวประมง ทุกคนเนี่ยคือจะตั้งข้อ ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่า สาเหตุเลยที่ว่าทรัพยากรหายไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมี ทัศนคติขึ้นมาว่า ทำไงคือไม่ให้ เรือที่มาลักลอบแบบ ย่องเอาไอ้พวกทรัพยากรที่ กำลังเติบโตอะไรเงี้ย
มันได้ช่วงมรสุมอันนี้ ถ้าว่าเจอที่นอกทะเลก็ เก็บมา เป็นอาชีพหลัก
อาชีพหลักของกะเหรอคะ
อาชีพหลัก
ค่ะ และนี่ก็คือขยะที่มาจากทะเลนะคะ จะเห็นได้ว่าชาวประมงที่นี่นะคะ จะใส่ใจในทุกเรื่อง แม้ว่าสิ่งที่เป็นขยะแล้ว ก็นำมาเป็นรายได้ให้แก่ครอบครัวได้ค่ะ
นี่แหละค่ะ คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ดิฉันได้ค้นพบจากชายทะเลแห่งนี้ ทำให้ดิฉันได้รู้ว่า ทรัพยากรในท้องทะเล แม้จะอยู่ภายใต้ท้องทะเลนั้น ก็สามารถเลี้ยงชีพสร้างรายได้ ความสุข ความผูกพัน ให้กับชาวเลอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถส่งเรื่องราวแบบนี้เข้ามาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ